I love watching TV
สวัสดีค่ะ วันนี้ เห็นเพื่อนๆเครียดกันเรื่องการสอบนะคะ เราก็เลยมาสอนแต่งหน้าค่ะ ให้เหมือนศพนะคะ ตอนนี้คือหน้ายังไม่ทำอะไรเลยนะคะ วันนี้หน้ายังไม่ทำอะไรเลย
เพื่อที่ครูจะได้สงสาร
เพื่อที่คนได้สงสาร อาจารย์ได้สงสารนะคะ ให้คะแนนเราค่ะ วันนี้ เราต้องเตรียมอะไรมั่ง ในการแต่งหน้าให้เหมือนศพนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เตรียมแป้งค่ะ ป๊อกใช้ของ Seventeen ค่ะ ลืมบอกเลยว่าวันนี้อยู่กับใครบ้างเพื่อนเขาก็เตรียมสอบกัน
อย่าบอกนะอย่ามึงอยู่คนเดียวเถอะอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวค่ะ ใช้แป้งของ Seventeen
เฮ้ย เสียงนี่คือเสียงเฟอร์บี้
เลี้ยงเฟอร์บี้ไว้หลายตัวค่ะ เฟอร์บี้คุยกัน นี่ค่ะ แป้งของ Seventeen ที่เราใช้ อันนี้ลิปอะไรนะ
Into the house
ทำเฟอร์บี้นะคะ
ลิปพองถมค่ะ
ของ ลิปของผม ของอินดี้
ใช้วิธีของผมแก้ขัดได้เฟอร์บี้บอก
เฮา นะคะ blush on ของ Oriental
บัตรอินได้ไหมบัตรออฟเนี่ยบัตรอัพ
ไม่ได้ อะไรทำอะไรทำอะไร
บัตร preposition
ทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะ
จะได้โชว์ไง
นี่นะคะ
เฮ้ย มึงบัตร preposition ว่ะ
โชว์เฉดสี
บัตรออนนั่นไงไม่มีใครตลกกับกูเลย
<laughs> อันนี้ค่ะ
ไม่หิวข้าว
I อะไรนะ I อะไรนะ
อายแชโดว์
อายแชโดว์
eyeshadow เสียงเฟอร์บี้เยอะจริงๆ <laughs> กระลิปมันนะคะของ
เฮียเฟอร์บี้หรือผีบ้าวะเนี่ย
นีเวียเขียนคิ้ว ก่อนอื่นนะ แล้วก็มาลงแป้งกันก่อน
because อะไรนะแพลว
ลงแป้งนะ เราจะลงแป้งดู
I love watching what music watching
หน้าเรา เป็นไง
movie I love watch movie
สิวขึ้น ที่จริงมันต้องมีคอนซีลเลอร์นะ
แต่มึง
แต่เราลงรองพื้นมาแล้วจากบ้านเนี่ยเราอยู่ที่บ้านของเฟอร์บี้ เฟอร์บี้ happy
WATCH
แล้วก็มาลง
ใช่ไหม
แป้งให้ทั่วหน้านะ
No Taylor Play G
เราต้องพับแป้งก่อน
I would like to have
พับแป้ง
มึง
the because I love watch
หาเงิน ให้กูยืมหน่อย7,000
เอาไปทำไมวะ
กูจะไปซื้อลอตเตอรี่
เฟอร์บี้ซื้อลอตเตอรี่ได้ด้วยนะ
เออ มึงเอาเหล็กออกไปไหมให้ ยืมเอาไปขาย
Once upon a few days ago I was in the side you don't even know far
มี
you far away
ฟามี ก็เป็นคนมีอะไรที่ร่าเริงนะคะ
เพลข้อห้า
I guess you didn't care and I guess it like that
เป็นไง เป็นไงดู หนังหน้า
I like sleep but I don't have a soft object in a room I want
เห็นไหมเฟอร์ บี้เดินมา ก็นี่นะคะ
กูไม่มีเบาะนุ่มอ่ะ
เออแค่นี้แหละเอาเลยถูกแล้วแหละแต่
แค่นี้พอ
อ๋อเหรอ
แค่นี้ก็โคตรซีดแล้ว
มันจะหาแค่นั้นแหละ
เอามันไม่มีบูทเหรอ
อ่ะแล้วก็มา เขียนคิ้วกัน
I would like
เราไม่เน้นตานะ
I would like to have soft
มาเขียนคิ้วกันดีกว่า
mattress in a room because
ดูคิ้ว เขาบอกให้ตั้งอย่างนี้นะ
mattress in a room now
ให้ตั้งให้มันตรงอย่างเงี้ย
am very
90 องศาก็เขียน
hard case.
ปวดอะไรล่ะ
เขาก็บอกว่าอันนี้ให้เป็น 45 องศา นี่นะคะ โอเค
ภาษาอะไร
เขียนคิ้วต้องใช้
I was
สมาธินิดนึง
you got me in love. You found me.
ขัดนิดนึง
Found me. You found me.
I would like to sleep ใช่ไหม
I guess you
เพราะเขาทำวุ้นหลอดแล้วทำไม่ได้ ว่ะ
like
ทำไมอ่ะ
ไม่ถูกแล้วยี่
มันไม่แข็ง
เอา to อะไร
อ้าวเว้ย
I would like soft matte อะไรเนี่ย
เขาเลยไม่ทำ เลย
I would like to
I would like เฉยๆไม่ถูก
นี่นะคะ ไม่ต้องไปไล่ให้เหมือนคนอื่นหรอก ไม่ต้องไล่ให้เหมือนกวางตุ้งหรอก เห็นแล้วนะ แล้วก็มาดูที่สีตาของเรา เราจะใช้หัวแปรงเบอร์ 0.3569 วันนี้จะใช้เฉดสีชมพู เพราะเราจะไปเรียน น่าใสมาก ใช่ไหมเฟอร์บี้ อยากจะโชว์หน้าเฟอร์บี้จริงๆเลย นี่นะคะใช้สีนี้ ชมพูอ่อน ที่ปัดตัวนี้เลยนะ
รู้เลย inner inner inner
เราต้องเอาใส่ใต้ตาก่อน ไม่ถนัดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งดีดจะเพิ่งดีด I would like to soft mattress
I would like to have soft mattress.
ตรงนี้เน้น
to have มึงบอกกู
แป้งด้วยนะคะ
I would like to have I would like to have เออ to have to ยี่โอ้มึงลงสดเลยเหรอนี่
ทาเลยค่ะ
ลูกมึงแก้
มึงก็ดูกูเขียนกูไม่มี would like สักคำเลย
เออ
กูบอกว่าอยากมีอะไรในห้องกูก็จัดแล้ว
ใช่ไหมคะ ตาไม่มีสีเลย เพื่อความซีด แป้งเบอร์17เหมือนเดิม แต่ใช้อันนี้นะ ใช้อันเนี้ย
แล้วก็เอาหมอปีชาทับเอาหมอปีชาทับ
แป้งอันเนี้ยแต้มลงไป แต้มไปเลย เอามือก็ได้ แต้มไปเลย ให้มันซีดๆนะ
แล้วก็แป้งฝุ่นหมอปีชาทับ
มึงเห็นแต่งหน้าเฟอร์บี้ปะ ใช้ได้หรอ
เออเราแต่งหน้าเสร็จเราก็ต้องเอาแป้งฝุ่นทับ
นี่คือแป้งฝุ่นนะคะ
ของ
ของหมอจุดๆๆๆถ้าอยากมี เขาเรียกว่าอะไร ถ้าอยากมีชื่อในคลิปนี้นะคะ ก็ 0873596931 ค่ะ จ่าย 5,000 มีชื่อทันที เสร็จแล้ว เราแต่งตาเสร็จแล้ว เราก็ลงสีชมพูใช่ไหม ก็ลงแป้งดูตา เป็นไง มีสีชมพูไหม ไม่มี ต่อไปค่ะ เป็น blush on ของ Oriental Princess เราต้องลองก่อนนะ ลองที่มือก่อน เพราะว่าเนี่ยมันเป็นแบบบีบไง แบบปอเคยซื้อแบบเป็นสีทองมา แม่งชิบหายอะดูเหมือนอันเนี้ย เห็นไหม มันเยอะไป เยอะไปนะ เราก็ ทำในมือก่อน มือแดงหมดแล้ว มือแดงแล้วอ่ะ ดูดิ ดูดิ นี่นะคะ เราก็ทำมันเล็กลง
แมสเซจเสร็จแล้วอะไรอีก because ใช่ไหม
ก็ทำอย่างนี้นะคะ วนเข้า วนเข้า นี่คือมันทำให้เรามี
อย่ามือนุ่มไหมเราต้องทาครีม
Because
มีมิติในหน้านะ แต่อันนี้ไม่ต้องทาเยอะ
My mattress in my room.
หรอกสิวมันจะขึ้น
ยี่ทาครีม
My mattress
ต้องมือนุ่ม
is very hard now.
อ๋อ
ทาให้หมดเลย
ต้องทาครีม
เมื่อกี้เขียนคิ้วกันยังเขียนแล้วใช่ไหม โอเคค่ะต่อไปเป็น ปากนะคะดูแก้มแดงแป๊ด ก่อนเฟอร์บี้ดีดกีตาร์ร้องเพลงได้ด้วยนะ
เฟอร์บี้โคตรเจ๋ง
ถ้าอยาก <laughs> ถ้าอยากนะคะถ้าอยากรู้จักว่าเฟอร์บี้มีอะไรบ้าง
HARD ใช่ไหม hard แข็ง hard นะ
เข้าเลย Facebook ป๊อกโมโม เราลงลิปมันก่อนนะ
HAR ใช่แล้วหนัก
แข็งด้วยเนาะแปลว่าแข็งด้วย ผิดช่างมัน
เนี่ยคะเวลาทาลิปมันนะต้องทำปากอย่างนี้
อ่ะอิ่มอ่ะเอาไว้หัวเราะ
หัวเราะอะไร
เอางั้นฝากทิ้งหน่อยอ่ะ
เอาไว้หัวเราะ เอาไว้ข้างใน ตะกร้า
ก็โอเคแล้วนะแล้วก็มาลง นี่ของ Etude House สีอะไรอ่ะ อันนี้สีอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้อ่ะ
ลงเลยนะคะ เราจะลงสีแบบ
ชื่อตัวเองยังเขียนผิด
ทำให้อะ สีอะไรอะดูอะ พิจารณาเองพังขนาดนี้แหละ อยากให้เห็นหน้าเจ้าของมันเหลือเกินดีนะไม่ใช่ของป๊อก เสร็จแล้ว เราก็จะลงท้ายด้วย แป้งของ หมอจุดๆๆๆนะคะ นี่ แกะมาเลยซื้อมา59 บาท ทำให้หน้าสว่างใส ใช้ยังไงวะ
ก็เอาออกก็ทาเหมือนแป้งฝุ่นใช่เหมือนแป้งฝุ่นนะพี่ป๊อก
พอทาแป้งฝุ่นนะคะแล้วก็เทใส่มือมาประมาณนี้โอ้ เอาอันนี้นะ ตัวนี้มันจะช่วยให้หน้าเราอะ เนียนเวลาทาแป้ง ก็ลงไปเลยนะคะ
เสร็จ
เสร็จแล้วทาคอ โอเคค่ะเสร็จแล้วการแต่งหน้าให้เป็นศพในวันนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม <laughs> ดูหน้าเฟอร์บี้หน้าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
มีค่ะ
เขาบอกว่าหน้าเราอ่ะขึ้นอยู่กับการเซ็ตผมนะ
มากูบ้าง
เราต้องปล่อยผมไม่เหมือนผี
On me แม้อาย put me to
โอเคเหมือนผียัง
my day To put me down oh I need you
ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทรงผมไปเรียน
กูร้องขิงนะ
วันนี้
Two faces my day
ไอทำทรงผมไปเรียนวันนี้ เมื่อวานสระผมแล้วนะ
Trouble trouble trouble
โอเค
พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันไหม
เสร็จแล้ว
ไปเที่ยวกันไหมเอ๊ะเอ๊ะ
นี่ทรงผมไปเรียนนะ นี่หน้าตาเสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้ว
จะไปก็รีบ
หน้าตาไปเรียนวันนี้นะคะ
กูอยากให้ในคลิปนั้นมีเฟอร์บี้
โอเค
ดูทรงผมกูแม่ง
ดูฝั่งซ้าย ดูคิ้วด้วย จะบอกว่าคิ้วเราไม่ได้กันนะ ฝั่งขวา
ไปกับฉันไหม
โอเค บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ
แพลวให้ฉันไปด้วยไหม
เจอกันใหม่ <coughs> คลิปแต่งหน้าศพหน้า อันนี้แต่งหน้าศพไปเรียน บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบาย เฟอร์บี้ไหม <laughs> เฟอร์บี้ทั้งคลิป